แบกนะเว้ยเฮ้ยตำรวจเว้ย
เฮ้ย กูเพิ่งมาคิดได้เมื่อกี้ไอ้เวลสิบห้าที่แม่งบุกหากู
อ้าวทำไมไอ้ พวกไอ้น้อยไป cargo ship แบบเป็นเป็นเป็นโจรเหรอ แล้วว่ากูเป็นตำรวจไก่จุ้ย
ไม่รู้จะถามเลยอ๋อมึงพวกมึงปลอมตัวแน่เลยใช่ป่ะ
ใช่มึงเป็นน่าเป็นพวกที่แบบ อะไรอะทางเรือเฮียไอ้ซุกซ่อนทางเรือชัวร์อ่านดีไม่ได้ทำอะไรข้างบนนะ half team อะไรอะ to get police อะไรอะ
เอ้ยเลือกตำแหน่งอย่างวะ
ต้องไปปล้นเรือ
Cop Station
ใช่
กับ cargo ship
มึงกับกูเป็น cop station เพื่อน
ขโมยเรือ อ่ากูเป็น cop กับแค่อาร์แล้วกัน
ค่อยน้อยเป็นอะไรนะแล้วกัน cargo
ไอ้แค่น้อยแม่งให้แค่นั้นแบกผ่านปะ
จะคุยกันรู้เรื่องไหมอะ
ต้องแบ่งหน้าที่วะเนี่ย ไอ้เหี้ยแต่งตัวจากคอนโดมาปุ๊บแม่งคือเป็นตำรวจมาจากคอนโดก็ตึกอ่ะ
งี้เมื่อกี้เราก็น่าจะไม่โดนห้าดาวแล้ววะ
ไปไว้ฟัง
ไอ้เหี้ยน้อยไอ้น้อยนั่งรถแรงว่ะ
ไอ้เหี้ย
เชี่ยดูดิโคตรเท่โอ้
โอ้ยเจ๊
เฮียล้อหลังโคตรเท่อ่ะ
รถรถอย่างเต่า
เฮีย
ดูรถมันอย่างเฟี้ยวอ่ะเออแต่ขับดูดูขับ
เจ้
เหี้ยที่ตาย
ไม่ไหวนะ
ขับไก่วะ
เออเฮียชิบหาย
โอ้ช่วยขับอะไรนี่
คือแบบช้าแต่ชัวร์
ไปไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ
ไป Cop Station เหรอ
ข้างบนอ่ะข้างบนสุดเลยอ่ะ
ไม่มีเฮีย
ก็ดูใหม่ดีเมื่อกี้มันขึ้นี
ไม่ม
ไป cop station ก่อนเลย
ไหน ไอ้เฮียเถียงกูอะสัตว์ คิดว่ากูแม่งตาไม่ดีมั้งไอ้เฮีย
เออเฉย เฮียอะไรวะ
กูมองแป๊บเดียวกูก็รู้แล้วไอ้สัตว์ว่ามัน
อะไร
อะไรไง
ไม่มี
สกิลโพลิส คาสเตอร์
มันต้องไปขโมยรถตำรวจไอ้นั่นน่ะไอ้อาร์มที่ที่ไอ้นั่นน่ะจำได้ปะ
เออเออ
อืม
รถตำรวจ
เฮ้ยเราคิดนายกหน้ามาวะ
อย่าชนอย่าชนอุ้ย
แล้วไอ้เฮียนั่นไปไหนวะ
ไม่รู้วะไอ้น้อยอยู่ไหนกันวะ
คือเอาตรงๆว่าไม่ขับรถแบทแมนไม่ตกหลุมที่เดิมอ่ะที่พวกมึงเจอพวกกูติดต้นไม้อ่ะ
ใช่อ่ะ
ไอสัตว์
เอ้ยเฮียเอ
เออ เหี้ยเลย้อ่ะ
ย
ทำไมมันออกไม่ได้อ่ะมันออกไม่ได้อ่ะ
เออ เออไอ้เหี้ย
กูว่ามันต้องอยู่แถวนี้อ่ะ
ไม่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 คือแม่งขับแล้วแม่งก็ชนนู่นชนนี่ชนนู่นชนนี่สามสี่รอบอ่ะ
มันต้องอยู่ซ้ายมือนี่ว่าโกดังนี่วะมันต้องรอพวกมาครบก่อนไหมเนี่ย
ชนได้ป่าวะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันติดดาวอ่ะ
ได้แล้วนี่เข้าไปเลย
ก็มึงเข้ามาในเขตตำรวจอ่ะไอ้เหี้ยถอยเลยพวกโอ้ โอ้ แพ้อีกแล้วไอ้เหี้ย
ร้อยยี่สิบเก้าจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ดูดูมันดูเขียวๆแดงๆดิเต็มสถานีเลย อย่าไปยิงแม่งนะเว้ยติดดาวเพิ่ม
กูก็เป็นตำรวจไอ้เหี้ย แล้วไหนวะขโมยขโมยอะไรวะ
เวลาเขา เดี๋ยวเรายังไงขึ้นแล้ว
อ๋อ
หลบดาวกันหลบดาวกันแล้วเราค่อยปลอมตัวเข้าไป หลบดาวกันพวก เว้ยไป เหินเหินเหิน จุกจุก
พวกกูได้หนึ่งดาวนะ
<laughs> ทำไมวะ
อ๋อสงสัยเพื่อนแม่งได้ดาวแล้วกูมานั่งรถเพื่อนชัวร์เลย
จะสำเร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่อ่ะกูดูจากการขับรถแม่งละ
ใช่มันตึงด้วยมันเวลเยอะนะเว้ยไอ้จ้ยไอ้เหี้ยมันเห็นมาจากข้างบนเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าทำไมมันเห็นวะ
มันเห็นจากข้างบนปะ
กูกูไม่เข้าใจ
จนมาไอ้เฮีย
ใช่มาถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยเวลยี่ร้อยยี่สิบเก้าจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้
ถึงกูละ
ซื้อ
จะถึง
ย
ซื้อซื้อมาหรือเปล่าวะ
กูอยู่คาโก้ละ
ไม่มาไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้อ๋อ
พวก
ตัวเนี่ย
มันไปมันไปมันต้องไปเอาเรือแล้วมาขับมาหลังหลังมารับเราหลังสถานีมั้ง
อ๋อเหรอ
เป็นหน่วยชิปมั้งคาโก้ชิปอะหน่วยมึง
ใช่ใช่ มันแยกกันไง
ของกูแม่งต้องปลอมตัว
อ๋อแต่พวกกู
ไปเว้ยผู้หมวดอาร์ม
พวกกูมีดาวสองดาวเรียบร้อยแล้วนะ
ทำไมวะ
ก็พวกมึงไปติดคดีอะ
จริง
อ๋อไม่ใช่พวกกูหรอกแม่ง
จอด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  จอดจอดจอดแถวนี้แหละ
จอดนี่แหละ ไปไว้ผู้หมวดอาร์ม
ไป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 เอ้าเฮียมันยิงกู
ไปไปฮะ
เอ้า
ยิงทำไมอ่ะดาว
เอ้าเราด้วยพวก พวก เอ้ามาขึ้นรถไม่ได้ว่ะ
เอ้า กูว่าตายตายเหอะไอ้เหี้ยเลิก
เอา ช่วยเราหายัง
ยัง
กูเดาหายไปแล้วกูเดินผ่านแล้วตำรวจไม่จำกูไม่ได้แล้วเว้ย ไอ้เหี้ยแต่พอกูเดินเข้าไปว่ะ ไม่ยิงกูอ่ะ
ทำไมวะ
น่าจะให้แค่ปืนสั้นว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนหลัง
ยังยังยังมันอยู่ข้างใน
ชิด ชิดตำรวจเยอะสัตว์
อาร์มมาช่วยหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยกูจะตายดิ
กูอยู่หน้าสถาน
เหี้ยหอมาไอ้สัตว์
สามดาวแล้วไอ้เหี้ย
โหเหี้ยโดนนะ
กูได้แล้วของอ่ะ กูไม่มีรถรถอยู่ข้างนอกโคตรไกล
เพื่อนขับ
อ๋อไปนู่นเลย
ยัง ยังบู๊ไอ้เหี้ย
The schedule to the planning room
ก็เรากลับมา
ก็รอกูรอกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮียนึกว่าเพื่อนทิ้งกูไอ้สัตว์
<laughs> ใช่อะขับรถกลับเองเนี่ย เฮ้ยได้ของมาแล้วเว้ย คืออะไรวะเวลารถเวลารถเวลาขนส่งนักโทษ
ถึงเวลาขนส่งนักโทษผ่านละ
ไอ้เหรอ
เชี่ยนั่นได้แพทวะ
จริง
เชี่ยน้อยโปกสุดได้บอล
เออ